ตอนนี้นะคะลิซ่าอยู่กับดร.พจน์ อร่ามวัฒนานนท์ท่านประธานกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะคะ มาดูกันว่างานนี้น่าสนใจแค่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านดร.
เชิญครับ
พจน์คะงานนี้เนี่ยเห็นว่าเป็นครั้งแรกเลยที่จัดในประเทศไทย
ครับ ครับ
มีวัตถุประสงค์ในการจัดงานยังไงบ้างคะ
ทางหอการค้าไทยเรานะฮะได้ร่วมจัดตั้งกลไกนะขับเคลื่อนนะฮะ ไทยจีนนะฮะเมื่อปีที่แล้ว ร่วมกับทางหอการค้าไทยจีน
ค่ะ
ของคุณณรงค์ศักดิ์นะฮะแล้วก็ สมาคมวิสาหกิจจีนในไทยซึ่งเป็นสมาคมที่บริษัทจีนเนี่ยมาลงทุนประเทศไทย ทั้ง BOI EEC ทั้งหลายนะครับ
ค่ะ
สมาชิกพันกว่าบริษัทตอนนี้
อืม
มันเป็นสมาชิกของสมาคมแล้วมา500 กว่า
ค่ะ
เรามองว่าจะแก้ปัญหาเนี่ยของไทยจีนเนี่ยทางเศรษฐกิจได้เนี่ยนะที่อาจจะมีปัญหานิดหน่อยแล้วจะมันเติบโตได้อย่างไรเนี่ยเรามองว่าเราต้องมีกลไกอันหนึ่งเราช่วยขับเคลื่อน
ค่ะ
นะฮะเลยตั้งมาตั้งแต่ปีแล้วแล้วก็มาช่วยขับเคลื่อนกับรัฐบาลไทยนะฮะกับสถานทูตนะฮะในการแก้ไขปัญหาสินค้า
อืม ค่ะ
ปฏิตลาดไทย สินค้าไม่ได้มาตรฐานนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ค่อยสร้างความเข้าใจกับผู้ประกอบการจีนนะครับคุยกับทางภาคราชการไทยชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ในปีนี้เนี่ยมันครบรอบ50 ปีนะครับของไทยจีนนะฮะเราก็มองว่าจีนเป็นนักลงทุนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
ในช่วง10 ปีหลังเนี่ยนะฮะเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็การค้า นำเข้าส่งออกก็เป็นอันดับหนึ่งนะมานานโดยเฉพาะ5
อืม
ปีหลังเนี่ยจีนถือว่าสูงสุดเลยทั้ง BOI ทั้ง EEC เลยนะครับเราก็มองว่าในเมื่อมาแล้วเยอะๆเนี่ยนะจะทำอย่างไรเนี่ยให้
ค่ะ
คนไทยเข้าใจ นะว่าจีนมาทำอะไรในประเทศไทย
ค่ะ
นะฮะขณะเดียวกันเนี่ยก็อยากให้จีนรู้ว่าการมาลงทุนในไทยเนี่ย มีความจำเป็นที่จะต้องสร้าง supply chain อยู่ในประเทศไทยด้วยเพื่อไปเป็นส่วนผสมในการผลิตส่งออกไป
ค่ะ
จะได้ไม่มีปัญหากับสงครามการค้าวันนี้นะครับ
อืม
ก็เลยดำริจัดงานนี้ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
นะฮะโดยมีการปรึกษากับทางสถานทูตจีนด้วยนะครับ
อืม
สถานทูตก็เห็นด้วยนะครับว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีของ50
ค่ะ
ปีนะครับ
ค่ะ
งานนี้จะมีอยู่3 part ใหญ่ๆ
ค่ะ
part แรกคืองานของ Expo 22,000 ตารางเมตรเนี่ยมีบริษัทจีนเข้ามา200กว่าบริษัทบริษัทไทยประมาณอีก100บริษัทนะครับไทยคือไทยที่ไปลงทุนในจีน นะฮะ
อ๋อ
บริษัทใหญ่ๆมิตรผลซีวาลูนะฮะเบียร์ช้าง
ค่ะ
CP นะฮะไทยยูเนียนนะครับไปลงทุนแล้วก็มาโชว์ว่าเราลงทุนอะไรในจีน
อืม
อยากให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยมาดูแล้วมาคุยกับทางผู้ประกอบการจีน จะไปเชื่อมโยงการทำเป็น supply chain เขาได้ยังไง
อาค่ะ
สินค้าอะไรพวกนี้นะครับอันที่สองก็จะดูนวัตกรรมที่เขาทันสมัยขึ้นมาว่าของเขามีอะไรบ้างนะครับ
อืม
อันนี้หลักอันที่สองเนี่ยเรามองในแง่ของการของ50
ค่ะ
ปีความสัมพันธ์เนี่ย มันมีของภาคประชาชนและภาคสังคมด้วยนะครับเราก็เลยจัดงาน
ค่ะ
job fair เพราะว่าคนจีนมาลงทุนเยอะมากแต่ก็อยากได้คนงานไทยพนักงานไทยที่พูดจีนพูดอังกฤษอะไรได้
อา เก่งๆค่ะ
นะฮะเขาอย่างวันนี้มาเนี่ยนะรอบนี้มาทั้งหมด5มีอัตรามา 5,000 ตำแหน่ง นะครับเราประสานกระทรวงแรงงานนะครับเชิญชวนนักศึกษาที่จะใกล้จบนะแต่มาสมัครงานกันนะฮะกันมากคือเรื่องของ
ว้าวค่ะ อืมค่ะ
education การศึกษา เรามีการประสานงานกับมหาวิทยาลัยดังๆของจีน 18 มหาวิทยาลัย
ค่ะ
ปักกิ่งเซี่ยงไฮ้เต็มไปหมดเลยมาให้ทุนการศึกษา 600 ทุน
ว้าวนี่
ให้กับเด็กไทยไปเรียนนะครับ แล้วกันเนี่ยสำหรับที่ทุนการศึกษาหมดเขาก็มีโปรแกรมพิเศษคิดราคาพิเศษ
ค่ะ
นะในการให้คนไทยไปเรียนภาษาจีนกลับมา
อืม ค่ะ เรียกว่าก็คือครบทุกมิติที่เกี่ยวข้องกับไทยจีนเลย
ครับทุกมิติครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็จะมาก็จะเห็นโอกาสการค้าการลงทุนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อย่างนี้คนที่ควรจะมางานนี่เป็นใครบ้างคะ ตั้งแต่นักเรียนนักศึกษาผู้ประกอบการนี่ได้หมดเลยนะคะ
แน่นอนครับสำหรับนักศึกษาเนี่ยนะอยากจะเชิญมาเพราะว่าไม่ใช่แค่เรื่องงานนะเราจะมาเรียนต่อแต่ว่า
อืม ค่ะ
อยากก็มาเห็นนวัตกรรมใหม่ๆนะฮะหรือความคิดใหม่ๆของผู้ประกอบการจีนให้เขามาซึมซับในการจะ ไปพัฒนานะเริ่มต้นธุรกิจอะไรต่างๆยังไงเพื่อจะเหมือนกับที่จีนก็มีพวกสตาร์ทอัพใหม่เยอะมากเลยนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ปีนี้ก็จะเป็นครั้งแรกเลยที่จัดใหญ่ด้วยนะคะในประเทศไทย
ครั้งแรกครับ ครับ ครับ
ในอนาคตจะจัดแบบเป็นงานประจำปีเลยไหมคะ ทุกปีหรือว่ายังไงคะ
คือมีความตั้งใจจะจัดเป็นประจำปี เพราะว่าทางจีนก็มีความพึงพอใจ
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยทาง CCPIT เนี่ยที่เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจของจีนเนี่ย
ค่ะ
ที่มีสาขาทั่วโลกแล้วจัดงานแสดงสินค้าเยอะมากเนี่ยเขาส่งผู้บริหารสูงสุดบินมารอบนี้ เพื่อจะมาดูงานและคุยกับเราอยู่ว่า
อืม ค่ะ
ปีหน้า CCPIT อาจจะจัดร่วมกับเราเลย
อา เยี่ยมเลย
นะจะได้ใหญ่มาก ถ้าเกิด CCPIT มาจัดร่วมเนี่ยเขาจะมีผู้ประกอบการจีนมาจากจีนเยอะมากเลยนะซึ่งในนี้ขอโทษนะพื้นที่2เท่ายังได้เลย
ค่ะ ค่ะนี่
ครับ
ปีนี้คาดว่าจะมีคนมาร่วมงานสักกี่คนคะ จากที่เห็นลงทะเบียนเยอะมาก
คาดว่าไม่ต่ำกว่า 40,000 คน
โอ้ไม่ต่ำกว่า 40,000 คนนะคะ
ไม่ต่ำกว่า 4 เท่าครับ
โอเค งั้นท่านพจน์ชวนหน่อยได้ไหมคะ ใครที่ยังแบบ
ครับ
เอ๊ะ ไม่แน่ใจ ทำไมต้องมางานนี้ เชิญเลยค่ะ
ครับสำหรับผู้ประกอบการนะฮะที่อยู่ในประเทศไทยนี่คิดว่าตัวเองมีความพร้อมพอที่จะเป็น supply chain ของบริษัทจีนมาลงทุนในไทยได้นะครับ มาดูมาเจรจามาคุยดูนะครับ ว่าจะสามารถเชื่อมโยง supply chain ให้เขาได้ไหมสำหรับสตาร์ทอัพใหม่ๆนะครับน่าจะมาดูนะครับวิวัฒนาการนะฮะของตัวสินค้านะครับโน้ตฮาวเทคโนโลยีทั้งหลายเนี่ยว่าเราจะปรับตัวกันยังไงนะครับ
อืม
นักศึกษาที่ใกล้จบนะแล้วยังเรียนอยู่เนี่ยนะก็ควรจะมาดูด้วยเพื่อจะเสริมสร้างองค์ความรู้
ค่ะ ก็เริ่มวันนี้วันแรกนะคะ จนถึง 28 กันยายนนี้เลยนะ
ครับ
ที่ Challenger Hall 2 และ 3 นะคะ ห้ามพลาดเลย ขอบคุณดร.
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พจน์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ นี่แค่บางส่วนของงานนี้เท่านั้นนะคะ อยากให้ลองมาด้วยตัวคุณเองนะคะ รับรองว่าครบทุกมิติไทยจีนจริงๆนะคะสำหรับงานนี้มาได้นะคะ ตั้งแต่ 26 ถึง 28 กันยายนนี้เลยค่ะ ที่ Challenger อาคาร 2 และ 3 Impact เมืองทองธานีนะคะ ลงทะเบียนออนไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็มาถึงหน้างานเอา QR code โชว์ให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะได้รับทั้งบัตรเข้างานแล้วก็ถุงผ้าฟรี แล้วเจอกันใหม่งานดีๆงานหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ